นี่เขาจัดกิจกรรมอยู่หน้าโบสถ์ คนเยอะมาก แม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าเขาจัด กิจกรรมอะไรนะคะ มีการตีกลอง มีเครื่องดนตรี นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาจัดกิจกรรมอยู่หน้าโบสถ์เลยนะคะ คนเยอะมากนะคะ แพนไปทางโน้น you can see over there can see ธงชาติ ลูกสาวถ่ายให้แม่ได้แค่แป๊บเดียว คนเยอะมากแม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ คือเป็นวันเกี่ยวกับศาสนาของเขานะคะ เราจะเข้าไปดู เขาปิดถนนด้วย ตรงหน้าสำนักงานตรงหน้าโบสถ์นะคะ พี่น้องคะ นี่หน้าโบสถ์เลยนะคะ เขาจะมีผ้าพันคอใส่เป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปของเขา แล้วก็มีเสื้อ เป็นเสื้อที่แบบว่าใส่ เหมือนประจำทีมอะไรสักอย่างนะคะ Oh no. Yeah, just a bit. คนก็เยอะพอสมควรนะคะ เพื่อนๆค่ะ Who's over there got a lot of people as well. บ้านใหม่บ้านเก่าสลับกันนะคะ ไม่รู้ว่ากิจกรรมเขาเริ่มหรือยังหรือเขายังไม่เริ่ม คนก็มาอออยู่หน้าโบสถ์มีแบบว่าตีกลองนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่น เหมือนเขาจะมีอาหารแจกเราฟรีด้วยอะไรสักอย่าง เราก็ไม่รู้เนาะเพื่อนๆ เหมือนเขามีอาหารแจกเราฟรีด้วยนะคะ นี่มิ้นมีอาหารแจกฟรีด้วย คล้ายๆกับเม็ดถั่วอะไรสักอย่างนะคะ ที่เขาเรียงไว้ใส่โต๊ะ คล้ายๆกับเม็ดถั่วอะไรสักอย่างนะ นี่ มีถั่วแจกฟรี นี่เพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็มายืนอยู่ ตรงข้ามกำแพง ข้างๆโบสถ์นี่จะเป็นหอนาฬิกาที่โบสถ์นะ Is that free? Sorry, is that free? For free?
Yes, for free.
Alright.
For all people.
โอเค นี่เขาบอกว่าฟรีนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ไม่กล้าเอาเนาะเราก็ต้องถามเขาก่อนว่าฟรีหรือเปล่านะแม่สมศรีก็ถามเขาก่อนนะคะ เขาบอกว่าฟรีนะ
Vale, Manuela, buen provecho. Hola, Rosario, ¿cómo está? Bien. Me alegra.
It's a free free.
Mira, a comer, para las 2. Que si ya no vamos a ir a comer, le digo que a las 2.
มี olive ด้วยมีถั่วด้วย Go get one. Say thank you น้ำ นี่พี่น้องเขามี olive คล้ายๆกับมะกอกดอง แล้วก็มีขนมมีคริสนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนๆค่ะ เหมือนเขาแจกฟรี โอ้ มีแบบ นี่ของแจกฟรีนะคะ มีขนมมีถั่ว โอ้ มีน้ำด้วยซัมซอน They got a drink coming, you see. เขาเริ่มเอาขนมเอานั่นเอานี่มาวาง มีน้ำเครื่องดื่มมาวางนะคะ คือสำหรับเขาบอกว่าสำหรับทุกคนเลยนะคะ แม่สมศรีก็ถามเขาแล้วนะ ตอนนี้เหมือนเจ้าหน้าที่เขากำลังแบบแยกออก มีมะกอกดองด้วย ลูกชายแม่สมศรีเห็นมะกอกดองนะคะ <laughs> แบบว่า นายชอบพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่สมศรีก็จะ เอามะกอกดองนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ขบวนพาเหรด คล้ายๆกับ เกี่ยวกับศาสนาของสเปนนะคะ ว่า ก็คือคนที่นี่น่ารักมาก เขาก็ คุยกับเราแบบเป็นมิตรมากนะคะ พูดนู่นนี่นั่น Is that nice? ลูกชายแม่สมศรี <laughs> นั่นไง